เฮ้ย คันนี้ใครวะเนี่ย มาแล้วเจ้าที่ นี่เขาเรียกนักเลงเจ้าที่
ไอ้น้อง
ครับพี่
พี่เห็นเองถือกล้องอยู่
ครับ
ครั้งนี้พี่ขอเข้ากล้องน้องเองเลยแล้วกันนะ
ได้ครับ
นี่เลยธีมสีเขียวเห็นไหมครับนี่
ไหน
ดูชุดก่อน
ดูชุดก่อน
ผมนี่เตรียมตัวมาจากบ้านเพื่อให้เข้าธีมกับน้องเขา
โอ้
สีเขียวตัดเส้นสีอะไร
สีน้ำเงิน
นี่
โอ้โหเขียวตัดน้ำเงิน
ตัดเส้นเลยนะ
น้ำเงิน
นี่
โอ้โห
แต่งตัวเข้าธีมนะครับเจ้าของรถคันนี้พี่รุธต้องแต่งตัวสไตล์นี้แล้วนะครับผมนี่เพื่อจะได้เข้ากับรถที่พี่รุธนั้นเลือกแต่งเอาไว้นั่นเองนี่เลยมาคุยกันเหลากับสำหรับคันนี้กันดีกว่า
เหลา
อันนี้เราเคยเห็นแนวทางกันไปบ้าง นะครับกับชุดแต่งวิกเตอร์ แต่เราเห็นในชุดแต่งของรถสีขาวนะครับตัดด้วยเส้นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับและเส้นตรงนี้นะครับเขาสามารถเลือกได้สีแดง สีดำสีน้ำเงิน และสีบรอนซ์
เอ้ยเหลืองส้มไม่มาเลยเหรอ
เอาไงตั้งแต่ JMC เขาไปโมชุดแต่งของชาวบ้านเขาเนี่ยตอนนี้ทุกสำนักเขาโมกันได้แล้วนะครับผมบอกเลยเราทำสำเร็จแล้ว ก็นี่เลยครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางของรุ่นไฮบริดนั่นเองนะครับมาเลยนี่
ตปัจชเยปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเท
คันนี้นะครับค่าตัวเขาอยู่ที่ 971,000 บาทนะครับเป็นสีเขียวราคาเดียวกับสีขาวมุก เพราะว่าเป็นสีพิเศษ ขาวไหมหน้าพี่ขาวไหม
ขาว
ยังขาวอยู่นะโอเคมาคันนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับดาวเริ่มต้น 39,000 บาทได้ของแต่งแบบนี้ พามาชมเลย
อย่างแรกเลย
เริ่มจากด้านหน้าไม่พูดถึงไม่ได้
ไม่ต้องพูดหรอก
พูดหน่อย เตรียมตัวมาขนาดนี้แล้วเห็นไหมเนี่ย อันดับแรกครับชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้านะครับคันนี้เป็นของสำนักวิกเตอร์นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วสำนักเนี้ยเขาดังในชุดแต่งของกระบะ ตอนนี้เขากำลังเฮ้ย พี่โก้นี่ชุดแต่งวิกเตอร์ผมมีนะครับของ Xpander มีนะครับนี่เลยก็ลักษณะจุดเด่นเขาคือตัว C ตัวนี้ของเขาจะเป็นลักษณะใหญ่ขึ้นนะครับจากของเดิม แล้วก็มีไฟ daylight ให้ด้วยด้านข้างแบบนี้นะครับเป็นจุดๆๆเลยนี่ ด้านบนนะครับตัวอักษรขอเลือกเป็นสีดำล้วนไปไม่เอาไหนๆไม่เอาแดงแล้วก็เอาแดงออกซะ
ทำไมไม่มีดำได้ฟ้าบ้างอะ
ดำได้ฟ้า
ดำเอ็กตัวฟ้า
ถามว่ามีไหม เคยมีคนมา present แล้ว
แล้วไงต่อ
ไม่ผ่านครับผม มันฟ้านมมาเลยเชียว นี่เขาชุดแต่งเขาสีน้ำเงินไฮบริดสีน้ำเงินมันสีฟ้าไม่ได้ครับผมก็นี่อันนี้คืออีกหนึ่งแนวทางนะครับเน้นคุมโทนไม่เอาสีแดงเลยด้านหน้ายังคงคอนเซปต์เดิมนะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับที่มิตซู JMC มอบให้กับลูกค้าก็คือกล้องรอบคัน360องศานะครับสำหรับด้านหน้านี้ก็ติดตั้งตรงนี้และบันทึกภาพรอบคันด้วยไปด้านข้างกันและสำหรับด้านข้างนะครับผมนี่รุ่น Xpander Cross นะครับไฮบริดไม่ไฮบริดดูตรงไหนโลโก้เขาบอกอยู่ว่าเป็น EV นี่ตรงนี้เขามีคลิปมาให้แล้วนะครับไปซื้อติดเพิ่มไม่ได้นะใครจะมาซื้อติดตั้งเพิ่มแบบนี้เพื่อเป็น EV ไม่ได้นะครับผม
มันต้องขโมยจากอีกคันหนึ่งเท่านั้น
เราต้องไปแกะนั่งแงะออกมา โอเคด้านข้างครับผมหูกระจกตรงนี้นะครับติดตั้งเรียบร้อยกล้อง360นี่เบ้ามือเราเลือกให้เลย
เลือกจากอะไร
พี่ครับเรามีคิ้วขอบกระจกเป็นสีโครเมียมแล้วมือจับเราเป็นโครเมียมแล้วนะครับเบ้ามือเลือกเป็นโครเมียมนะครับผม
ครับ
แล้วก็มีโลโก้ HEV ให้ด้วยซึ่งตรงคอนเซปต์ของพี่รุธเป๊ะๆนี่เลยตากล้องยืนหาว ด้านบน คิ้วกันศาสตร์ติดตั้งได้เรียบร้อยนะครับผมทรงมูเก้นหน้ามีเว้ามีส่วนเว้าส่วนโค้งสร้างความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับเราหลังคามาจากโรงงานเป็นที่เรียบร้อย นี่มาดูภายในกันเลยครับ ปั๊บนี่สีฟ้าข้างนอกเนี่ยสีน้ำเงินข้างนอกลามไปเยอะข้างในแบบนี้นี่เขาเรียกว่าไฮบริดทั้งใจน้องโอ้โหนี่สครับเพจกันรอยด้านข้างประตูตรงรุ่นครอสนะครับแบบ2ชั้นเราก็จัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้ โห
นี่จอนี้
จอนี้
นี่คือจอหน้าของเซ็นเซอร์ถอย
อ่าฮะ
ซึ่งเขา
มันมีหน้าที่อะไรไหม
จะช่วยวัดระยะห่างจากวัตถุด้านหลังเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถรู้ได้นะครับว่าเราอยู่ห่างจากวัตถุด้านหลังขนาดไหนนะครับที่สำคัญเมื่อไหร่ที่เราถอยจนตัวเลขบ่งบอกขึ้นด้านหน้านี้ถึง 0.7 เมตร
อือฮึ
ให้รู้เลยครับว่าเราสามารถเปิดประตูด้านท้ายได้โดยที่ไม่ไปชนกำแพงหรือชนวัตถุ
อ๋อนี่คือเหมาะกับการขับรถคนเดียวเลยเนี่ย
เหมาะมากคือเราไม่ต้องลงไป เปิดได้ไหมไม่ต้องเสียเวลา
<laughs> อยากเห็นท่าเมื่อกี้
นะครับผม เราจอดแอร์เย็นๆแล้วเราดูจอเอานะครับผมและที่สำคัญคันนี้นะครับมีกล้องรอบคันแล้วมันพลาดไม่ได้เลยกับการที่เราต้องเปลี่ยนจอหน้าเป็นจอ Android นะครับคันนี้เป็นจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะครับผมนี่เรา on ไฟปั๊บ ภาพขึ้นแบบนี้เลยนี่คือหน้าตาของจอหน้า Android ที่เราเลือกติดตั้งให้ลูกค้านะครับนี่แล้วเมื่อไหร่ที่เราสตาร์ทรถหรือ on ไฟรถนะครับก็จะมีภาพฉายเห็นแบบนี้นะครับเพื่อให้รู้ว่ามีวัตถุหรือสิ่งกีดขวางอะไรอยู่รอบตัวรถไหม
สุดยอด
มันแน่นอนอยู่แล้วไอ้น้องนี่
สุดยอดสุดยอด
ออกรถกับ JMC เราคิดไว้หมดแล้วว่าลูกค้าได้ใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์ที่เราติดตั้งให้แน่นอน
อ่าเนี่ย
โอเคมาดูภายแถวกลางกัน
อือหือ
จอเพดาน 14 นิ้วก็มาอันนี้ไว้ต้อนรับน้องหนูเลยพี่รุธบอกว่าลูกพี่ใกล้จะคลอดแล้วนะ
อ่า
คันนี้คือซื้อต้อนรับให้กับน้องตัวเล็กเลยนั่นเอง
เดี๋ยวคือลูกคลอดออกมาปุ๊บนั่งดูเลย
ดูเลย เขานั่งได้แล้วเหรอ <laughs> ก็ไว้เผื่อไว้ไงเผื่อไว้ไงนี่คือเป็น step แรกของเขาเรียกว่า
จุดเริ่มต้นของเราครอบครัว
จุด ถูกต้องเองพูดได้นี่พูดได้ไหมไม่พูด มาด้านท้ายกันสักนิดหนึ่งและสำหรับด้านท้ายของเจ้ารุ่น Xpander Cross คันนี้นะครับผมบอกเลยด้านท้ายมี2 step
อืม
step แรกท่อเหลี่ยม
อ่า
คู่แบบนี้ step ที่ 2 ท่อกลมคู่เขาก็มีให้เช่นกันนะครับซึ่งคันนี้นะครับพี่รุธได้ทำการเลือกนะครับเป็นท่อเหลี่ยมคู่แบบนี้นะครับผม ออกแนวสปอร์ตนิดนึงนี่แล้วก็มีเส้นขีดสีฟ้าแบบนี้ให้ด้วยนะครับสีฟ้ารอบคันเลยนี่ครับเซ็นเซอร์ถอย4จุดนะครับติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมด้านท้าย จกข้าวเหนียวแล้วดันขึ้น เกือบโดน
เมื่อกี้พี่รอลุ้นอยู่
เกือบโดน นี่เลยวิธีการเปิดประตูท้ายนะครับของเขาเป็นไฮดรอลิกอยู่แล้วแบบนี้นี่ ก็สัมผัสเบาๆแล้วดันขึ้นนะครับเขาก็จะอยู่ในตำแหน่งที่เขาถูกเซตเอาไว้ พรมด้านท้ายนะครับ ปูให้เรียบร้อยแบบนี้พรมของเราปูให้เต็มคันนะแถวหลังเราก็ให้นะ
ครับ
เราไม่มีกั๊กนะครับบอกเลย
ครับ เราจะกักเรากักกักด้านซ้ายให้ด้านขวา
จะกักไว้แค่ฝั่งซ้ายครับ เพราะว่าเรามีครึ่งคันหน้า ไม่อันนี้เราก็มีให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถปรับเอนนอนได้นะครับสำหรับผู้โดยสารแถว3นี่ จริงๆนะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่แบบว่าแบบนอนดูหนังสบายมากนะ
สบายที่สุดแล้ว
ใช่ถูกต้อง แล้วเราก็พับแถวกลางนะครับ ลาบไปเลยพาดเท้าสักนิด
นี่
ตั้งเบียร์สักหน่อย เพราะมันมีอยู่แล้วไงมันมีหลุมอยู่แล้ว
เฮ้ย
นะก็อันนี้ก็คือเป็นรถครอบครัวนะครับ7ที่นั่งที่สามารถนั่งได้จริงนั่งได้จริงๆคุณเปรียวปากนี่ปิดก็ง่ายๆแบบนี้เลย
กินเบียร์ได้ อ๋อนั่งได้จริงๆโอเคครับ
เป็นไงกันบ้างครับผมกับรถคันนี้เนี่ย มันเหมือนขึ้นบันไดเลื่อนนะ
อ๋อไม่เหมือนเลย
โอเคเป็นไงบ้างครับกับรถคันนี้นะครับใครที่ชอบแนวทางการแต่งแบบคลีนๆแบบนี้ไม่ดุมากไปไม่โหดเกินไปนะครับผมก็นี่เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับในชุดแต่งของวิกเตอร์นะครับผมหลายท่านอาจจะเห็นมาบ้างนะครับชุดแต่งที่เป็นรถสีดำที่เราเคยส่งมอบไปเนาะรถสีดำแล้วก็ตัดด้วยเส้นสีแดงอันนั้นก็ดูหล่อและดูดุมากๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมโก๊ะตี๋และพี่ทีมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนและรอติดตามชม
อ่า
EP ถัดไปนะครับตอนนี้เรามีรถหลายคันรอรีวิวอยู่นะครับผมแล้วเราจะส่งมอบความสุขให้ภายในปีนี้เลยบ๊ายบาย
ครับ
สวัสดีครับ
<laughs> พูดอะไรของเขา